คลิปนี้นะคะ ช่างซ่อมผ้าจะมา เพิ่มซับในนะคะ งานไม่ยากไม่มาถึงมือช่างจินตนานะคะ งานมันจะต้องแบบโหดมากมายถึงจะมาถึงนะ กระโปรงลูกไม้เดทนะคะ ชุดนี้ เขาซื้อมา แล้วทีนี้มันต่อระบายย้วยแบบเนี้ย แต่เขาใส่ซับในมาแบบ อยู่ตรงไหนเนี่ยซับใน เนี่ยมันสั้นจู่มากอะนะ ลูกค้าก็ใส่ไม่ได้นะคะ พอไปยืนแล้วมันก็เห็นโป๊หมดเขาก็ใส่ไม่ได้ เขาบอกเขาเอฟมานะ ทีนี้เรามาเปิดดูซับในมันก็อยู่แค่รอยต่อนี่แหละ แต่ช่างอะคงลืมคิดไปว่าต่อสูงไปเนาะ มันก็เลยทำให้ซับในสั้น ลูกค้าก็เก่งมากคิดให้เราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาผ้าตัวเดิม เดรสตัวเดิมนะคะ เอามาให้เราทำเป็นซับใน ทีนี้นะคะ เราก็จะต้องเลาะซับในตัวเดิมออกก่อนนะ ก่อนที่เราจะเลาะซับในนะคะ เราก็จะต้องมาดู ว่าความยาว ของตัวซับในอ่ะ จะใช้เท่าไหร่นะคะ จากรอยต่อเอว เขาจะมีรอยต่อเอวอยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะมีรอยต่อเอวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งลงมา เขาจะให้มาถึง เลยรอยต่อลงมานะลูกค้า ทีนี้เราก็จะมาวัดดูนะคะ วิธีวัดเราไม่ต้องใช้สายวงสายวัดอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ เราก็ใช้ ตัวเดทนะคะ ตัวเดทเนี่ยมาเช็คเอาเลยเนี่ย ตัวเดทที่เขาเอามาให้เราตัดซับเป็นซับในอะค่ะ มาเช็คเอาเลย เราต้องการแค่ไหน สมมติเราต้องการครึ่งที่ชาย ระบายนี่ใช่ไหม เราก็เอา ชายของซับในชายของตัวเดทที่จะต้องตัดเนี่ยวางเลยนะ วางเนี่ย จนมาถึงตรงนี้นะคะ จนมาถึงรอยต่อของเอวนะคะ ว่าจะใช้เท่าไหร่ เราก็ติ๊กไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่า เราต้องตัดความยาวแค่นี้ งานไม่โหดไม่มาถึงร้านนี้นะคะ ตัดขาเปลี่ยนซิปเนี่ยไม่ค่อยมีหรอก ไม่ค่อยได้กิน พอเราได้ตรงนี้แล้วนะคะ วิธีของช่างซ่อมผ้านะ พอได้จุดหนึ่งปุ๊บก็เอาไม้บรรทัดมาเลยเนาะ เนี่ย <coughs> แล้วเราก็ตั้งฉากนะคะ เอาไม้บรรทัดเนี่ยตั้งฉาก ขีดมาเลยค่ะ ขีดมาเลย พอขีดเสร็จแล้วตัดเลยค่ะ ตัดเลยนี่ เราก็จะได้ซับในนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าไอตัวที่เราตัดเดรสอีกตัวหนึ่งออกมาเนาะมันจะมาต่อกับ ตัวลูกไม้นี่ได้หรือเปล่านะคะ เราก็จับนะคะ ตัวลูกไม้เนี่ยยกขึ้นตรงรอยต่อนะคะ แล้วเราก็ยกนะคะ เนี่ยทาบกันแบบนี้นะคะ อันนี้ตัวนอกนะคะ อันนี้ตัวใน เราจับมาทาบกันแบบนี้นะคะ มันเป็นผ้ายืดนะคะ ตัวเนี้ย ตัวที่เอามาทำซับในมันเป็นผ้ายืด ทีนี้เนี่ยตัวซับในนะคะ ตัวซับในตัวดำเนี่ย มันจะใหญ่กว่านะคะ เราก็ต้องเก็บ ให้ได้เท่า ตัวนอกนะคะ ใหญ่กว่าเท่าไหร่ใช้สายวัดเช็คนะคะ ตัวนอกเอว34นะคะ เอว34ตัวใน เอว38นะคะ เราต้องเก็บตัวในให้ได้34นิ้วนะคะ เราก็ไปเย็บกันเลย จับตัวซับในที่เราจะเย็บเข้านะคะ เอาตะเข็บข้างนะคะ ให้ตรงกันนะคะ ว่าเรา จะเย็บเข้าเท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวเราต้องมีเจาะซิปด้วยเนาะ แล้วก็ขีบไว้นะคะ ขีบไว้ อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหลัง เราไม่รู้หรอกว่ามันอันไหนด้านหน้าด้านหลัง เราก็เอามาคิดเอาเองนะคะ เราเอามาคิดเอาเอง เสร็จแล้วเมื่อกี้มัน39กับ34เราต้องเก็บอันนี้เข้าประมาณ5นิ้วเนาะ เราก็เก็บตรงตะเข็บข้างนะคะ ตรงตะเข็บข้างนิดนึง เย็บเอวเข้ามาให้ มาหายประมาณสะโพกนะคะ ให้เขาเป็นลักษณะ ข้างล่างอ่ะ เป็นกระโปรงทรงตรง เดี๋ยวเขาจะต้องผ่าข้างนะคะ เพราะว่าเขาก้าวไม่ได้ เยอะแยะตะแปะขายขวดอ่ะ มันไม่มีแบบงานง่ายๆมาให้ทำเลยเนาะ แล้วเย็บเกล็ดด้วยนะคะ เย็บเกล็ด เพื่อนๆคงงงว่า เราเย็บเลยเหรอ ไม่ได้ขีดโค้งสะโพกเลยเหรอ อันนี้จะใช้ความเคยชินนะคะ ว่าจากเอวมานี่ปุ๊บก็จะโค้งประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย ใช้ความเคยชินเนาะ เจาะซิปข้างหลังลงมาเลยค่ะ เนี่ย ตรงที่เราขีดไว้นะคะ จับให้มันให้สลัดผ้านะคะ ให้ผ้าเป็นสันทบ เจาะลงไปเลย เจาะไว้ก่อนประมาณ8นิ้ว 8-9 นิ้วนะ ถ้ามันไม่พอแล้วเราเจาะได้นะคะ ถ้ามันเกินเราก็เย็บปิดนะคะ คราวนี้นะคะ เราก็จะมาเลาะ ซับในนะคะ ซับในตัวเดิมออกนะคะ ที่เขาเย็บกลับมาแล้วก็เลาะออก อันนี้มันเป็นตรงก้นซิปนะคะเนี่ย เราต้องเลาะออก ยากมากอะทำทีเหงื่อแตกเหงื่อแตน เพราะว่ามันเป็นผ้ายืดๆ เวลาเราเลาะก็ มันก็จะติดเข็มติดปลายที่เลาะ ทีนี้เรามาเลาะเนี่ยซับในใช่ไหมคะ เลาะตรงซิปขึ้นมาแล้ว ทีนี้ตรงรอยต่อรอบเอวเนี่ย ปกติถ้าเป็นงานหน้าร้านนะเราจะต้องเย็บตัวเนี่ยกับตัวบนเนี่ยติดต่อกันก่อนเนาะ แล้วเราค่อยเอาซับในเนี่ยมาเย็บตลบกลับอย่างนี้เนาะ แต่ทีนี้เขาเย็บซับในติดอะกับตัวนอกไปเลย เวลาเราเลาะซับในเนี่ย มันก็หลุดตัวนอกกัน มันก็ไม่มีรอยเย็บไปด้วย เนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยหลุดออกจากกันไปเลย เนี่ยมันเป็นงานที่ยากมากนะ เวลาเราเลาะแล้วเราทำเนี่ยมันก็ทำให้ ใช้เวลานานมาก แต่พอเราไปคิดราคาแพงก็ไม่ได้อะลูกค้า กลัวเราจะคิดแพงยังไงไม่รู้ก็เลยเตรียมผ้ามาให้เลย ชุดที่ไม่ได้ใช้ ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยมันก็จะยากไง เวลาไอตัวรอยต่อเนี่ยมันหลุดออกมาแล้วเนี่ยเนาะ ก็จะยากจะต้องตามมาเก็บอีกอะ ลูกค้างานซ่อมพอเราเรียกไปก็เหมือนจะแพงนะเนี่ย ตรงซิปก็ต้องเย็บอีกเห็นไหมคะเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ย ดีไม่ดีเราอาจจะต้องเปิดซิปเลาะทำใหม่ด้วยซ้ำเนี่ย พอเราเลาะซับในตัวเก่าออกแล้วใช่ไหมคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตัวบนเนี่ยเขาบุซับในมาแล้ว ทีนี้เราจะต้อง เย็บตลบนะคะ เย็บตลบตะเข็บตรงนี้เพราะเราไม่ได้โค้งนะคะ วิธีนะคะ วิธี เราก็เอาตัวซับในที่เราจะใช้นะคะ เอาด้านถูกนะคะ มาวางเย็บแบบนี้ เนี่ย เอามาทางชิ้นตัวนะคะ เอามาทางชิ้นด้านบนนะคะ อันนี้คือตัวกระโปรงนะคะ อันนี้คือตัวเสื้อ เราเอาซับในด้านถูกนะคะ วางแปะลงนะคะ แล้วก็ ให้วางอยู่บนชิ้นตัวเสื้อด้านบนนะคะ ตรงซิปนะคะ เราเช็คมาให้เลยซิปแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเย็บตลบตรงซิปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จับนะคะ จับแบบนี้นะคะ เนี่ย เช็คให้ตะเข็บข้างตรงกัน เช็คอย่างนี้นะ ถ้าหากว่าเราจับด้านนี้ไม่ถนัดนะคะเราหมุนมาอีกด้านนึงนะคะ หมุนมาอีกด้านนึง ถ้าด้านเมื่อกี้เราไม่ถนัดนะคะเรายกมาอีกด้านนึงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จับนะคะ จับอันนี้มาวางบนซิปเหมือนกันนะคะ จับตัวกระโปรงที่เราตัวซับในที่เราจะใช้วางอยู่บนตัวเสื้อนะคะแล้วก็เราก็จับนะคะ แล้วเราก็เปิดตะเข็บแบบนี้ เนี่ย ก็จะเห็นรอยเย็บนะคะรอยเย็บต่อของตัวกระโปรงเดิมเขานะเราก็มาจับเย็บเลยนะคะ เราเย็บให้ใกล้ใกล้กับเส้นเดิมนะคะใกล้กับเส้นเดิมที่เขาเย็บต่อตัวกระโปรง ตัวจริงมานะคะด้านบนล่าง เราก็จับนะคะหมุนไปเรื่อยๆ เนี่ยจับซับในนะคะจับตัวมาตะเข็บข้างนะคะตะเข็บข้างซับในนะคะให้ตรงกัน เราก็เย็บไปเลย มันเป็นสีดำมันอาจจะไม่เห็นเส้นนะคะ ฟังอธิบายนะคะถ้ามีงานทำไปพร้อมกัน เนี่ยค่ะ เราจะ จับซับในซับในจะอยู่ข้างล่างนะคะเนี่ย ซับในจะอยู่ข้างล่างนี้แล้วเราก็เอาตัวนะคะวาง ลงไปแบบนี้นะแล้วเราก็เย็บใกล้เส้นนะคะใกล้เส้นไม่ใช่เย็บไปบนเส้นเดิมนะเย็บขึ้นมาทางไอเนี้ยปีกที่เราจะ เป็นตะเข็บเนี่ยนะสูงขึ้นมานิดนึงเราไม่ต้องไปเย็บอันเดียวกันนะเดี๋ยวไปเย็บไม่ตรงกันแล้วข้างนอกมันจะเป็นจีบได้นะคะ ก็จับแล้วก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะ กรณีถ้าเราเช็คซับในไม่พอเราสามารถ พับจีบแบบ พับจีบไปเลยก็ได้นะเพราะว่าของเขานี่ก็เป็นจีบมาเขาจะไม่เย็บเกล็ดนะคะเขาจะเป็นแบบพับเลยอะ พับให้มันซับในให้มันใส่ได้กับตัว ถ้าเราทำมาแบบนั้นเราก็มั่วนิ่มได้ แต่ถ้าเป็นงานเขาเรียกอะไรถ้าเย็บเนียบมาก็ทำแบบนั้นไม่ได้นะมันก็ต้องดูด้วยนะคะเนี่ยก็จับตรงตะเข็บข้างเนี่ยตะเข็บข้างอีกด้านหนึ่งก็ให้ตรงกันนะคะ ตรงเกล็ดอะเราสามารถทำจีบได้แต่ตรง ตะเข็บข้างอะเราต้องให้มันตรงกันนะคะเดี๋ยวมันจะบิด งานไม่ยากไม่มาถึงเรา แต่ว่าช่างท่านใดที่ทำได้ก็จะเก่งแล้วนะ ถ้าทำได้ระดับหนึ่งแล้วนะ เนี่ยพอถึงตรงซิปนะคะ เราก็ให้ผ้าตัวซับในเนี่ยเลยมานะคะ เลยมา ที่เราเจาะเมื่อกี้ค่ะ เจาะซับใน แล้วเราก็เย็บเฉียวขึ้นเลยนะคะ เย็บเฉียวขึ้นเลย เอา พอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ตรงตะเข็บเนี้ยมันจะเป็นตลบนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยอันนี้ตัวซับในที่เราเย็บนะคะ เป็นรอยต่อเนี่ยมันก็จะตลบลงมานะคะ นี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นซิปนะคะ เราก็จับยัดเข้าไป จับตัวนอกยัดเข้าไป เนี่ยก็จะเป็นซิปตรงนี้นะคะ มาดูซิว่าที่เราเผื่อไว้เมื่อกี้ที่เราเจาะไว้มันพอไหมนะคะ อันนี้มันเลยนะคะ มันเลยเราก็เย็บปิดซะนะคะ เย็บปิดตูดซิปที่เราผ่าเลยมานะ พอตรงซิปนะคะ เราจะใช้เนาไว้ก่อนนะคะ เราจับตรงซับในเนี่ยที่เราเย็บมาไม่ถึงซิปใช่ไหมคะ แต่ว่าซับในมันเลยมาใช่ป่ะ เราก็พับตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ พับซับในอีกทีนึงเนาะ แล้วเราก็เนาไว้ก่อนนะคะ อันนี้เราจะใช้สอยเอา เพราะว่าเราเปิดเย็บ ไม่ได้นะคะ ก็จะใช้สอยเอาเนี่ย ใช้เนาไว้ก่อน หรือว่าถ้าใครเย็บกลับได้เลยก็เย็บไปเลยนะคะ ก็จะเนาไว้ก่อนอย่างนี้นะ ทำสองข้างเหมือนกันนะคะ ตรงซิปเนี่ย ก้นซิปนะคะ ที่เราเย็บไว้ก็ จะมาตรงนี้พอดีนะคะ เนี่ย ก็เนาไว้ทั้งสองข้าง เดี๋ยวเรามาสอยนะ เนี่ยเราเนานะคะ เนาไว้ทั้งสองข้างเลยนะคะ เวลาเราเนาเราก็ ติ๊ก ตะกิดเฉพาะปีกซิปนะคะ ไม่ได้เนาลงไปติดข้างล่างนะ ตรงนี้ก็พับให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราเนาไว้ก่อนนะคะ เนี่ยซับในกับซิปก็จะเป็นเนียนแบบนี้นะ พอเสร็จแล้วเราก็กลับออกมาดูนะคะ นี่ตรงซิปนะคะ ตรงซิป ตรงซิปนะคะ ที่เราเนาไว้เขาก็จะไม่โผล่ออกมานะคะ เนี่ยที่เราเนาไว้เขาก็จะไม่โผล่ออกมานะคะ ส่วนอันนี้ข้างหน้า ก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ ก็จะไม่เห็นอะไร ส่วนซับในความยาวนะคะ ความยาวนี่ก็จะมาถึงครึ่งนี้เลยนะ นี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนซับในใหม่ กับผ้าลูกไม้นะคะ อาจจะใช้เวลายาวหน่อยเนาะตัดต่อไม่เป็นนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ตัวนี้ก็คิดแพงได้นะคะ 80 ถึง 100นะคะ คิดได้เลย ไปแล้วจ้า